8 สิ่งที่คุณอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับพระยาละแวกแห่งกัมพูชา ที่มาของคำว่า หอกข้างแคร่ 1. พระยาละแวกเคยเป็นพันธมิตรที่แนบแน่นกับกรุงศรีอยุธยา เพราะกังวลว่าพม่าจะมารุกรานค่ะ 2. ในช่วงนั้นทัพละแวกเคยมาช่วยอยุธยารบกับทัพราชวงศ์ตองอู อีกทั้งยังแลกเปลี่ยนความรู้ในการรบและวัฒนธรรมต่างๆ อีกด้วยค่ะ 3. หลังจากที่สมเด็จพระนเรศวรประกาศอิสรภาพและกำลังฟื้นฟูอยุธยานั้น พระยาละแวกกลับมีความกังวลกลัวว่าอยุธยาจะเป็นภัยต่อเขมรค่ะ 4. พระยาละแวกเชื่อว่าการทำให้อยุธยาอ่อนแอลงจะทำให้เขมรอยู่รอด จึงลอบส่งกองทัพเข้ามาก่อกวนตามชายแดนอยู่เรื่อยๆค่ะ 5. นอกจากโจมตีชายแดนและการปล้นสะดมแล้ว พระยาละแวกยังมีการลักลอบติดต่อกับพม่าเพื่อให้ความช่วยเหลือในการโจมตีอยุธยาด้วยค่ะ 6. ข่าวการทรยศของพระยาละแวกสร้างความไม่พอใจให้กับราชสำนักอยุธยาเป็นอย่างมาก แต่พระยาละแวกกลับไม่เคยยอมรับในเรื่องดังกล่าวค่ะ 7. สมเด็จพระนเรศวรทรงให้โอกาสพระยาละแวกในการแสดงความรับผิดชอบ และส่งคืนเชลยไทยทั้งหมด ทว่าพระยาละแวกกลับปฏิเสธข้อเรียกร้องทั้งหมดค่ะ 8. สมเด็จพระนเรศวรตัดสินพระทัยยกทัพไปตีเมืองละแวก และจับตัวพระยาละแวกมาลงโทษทำให้ละแวกเป็นเมืองขึ้นของอยุธยาไปอีกหลายปีค่ะ รายละเอียดของการรบและจุดจบของพระยาละแวกสามารถตามไปฟังได้ในคลิปเต็มตามลิงก์ด้านล่างนะคะ